ผมแอนตี้คนทำศัลยกรรม
หนังตาตก จริงๆก็ปงได้นะ แต่ที่ยอมไม่ได้ดันมีคนทักว่าผมเป็นพ่อภรรยาตัวเอง ก็เลยต้องมาที่นี่ครับ โรงพยาบาลไอดี ที่กังนัม ที่สำคัญคือมันหย่อนมาปิดตาดำทำให้มองเห็นไม่ชัด อยู่กันมาเกือบ50 ปี
ออกกำลังกายเหงื่อหยดเข้าตาง่าย แสบตา
ต้องมาตัดมันทิ้ง ต้องมาดึงมันขึ้นครับ ไหนก็มาถึงที่ละลดอายุลงสัก10 ปี
ผ่าแต่สมองเพื่อช่วยชีวิต เลยคิดว่าศัลยกรรมความงามเป็นแค่เรื่องไร้สาระ แท้จริงแล้วมีคุณค่าเหมือนกันแต่คนละด้าน
กลับไปจะได้เป็นพี่ชายครับ ไม่ได้เป็นพ่อภรรยา wording ของคุณหมอที่พูดเนี่ยแกพูดบอกว่าเฮ้ยการดึงขึ้นเนี่ยต้องดึงขึ้นให้เป็นธรรมชาติ ที่ผมกลัวที่สุดก็คือกลายเป็นลิเกนะครับก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับ แต่ก็ไว้ใจที่นี่นะ โรงพยาบาล ID
ไปเป็นคนไข้แล้ว
บ๊ายบาย
วันนี้เปลี่ยนชุดผ่าตัดโรงพยาบาลไอดีแต่ในฐานะเป็นคนไข้ ผ่า 5 ชั่วโมง พักฟื้น 2 ชั่วโมง ปวดน้อยมาก ผมผ่าคนอื่นมาเยอะ แต่ยอมรับเลยนะว่าหมอที่ไอดีเก่งมาก